Google ไปบอกพี่ปายหน่อยว่าพี่นุ๊กคิดถึง ไปบอกพี่ปายหน่อย ไปบอกพี่ปายหน่อย พี่นุ๊กคิดถึง
จริง
บอกแค่นั้นเหรอ บอกแค่นั้นเหรอ ไปกระซิบหูเลยเร็วๆ
บอกคิดถึงมากอ่ะ
ไปกระซิบหู
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
กลับมาด่วนแล้ว ผิดแล้วหลัก กลับมา กลับมานี่ คุณละดาหรอกนะ บอกอีกแล้วหรอก กลับมานี่เลย มาเร็วๆ พี่นุ๊กบอกว่ายังไง
บอกว่าอะไร บอกว่าอะไรคะ เมื่อกี้ไปบอกว่าอะไร
บอกพี่ปายว่าไงเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกว่าอะไร
ไปหาพี่นุ๊กหน่อย ผีหลอกอยู่ข้างหลัง
โอ้โห
อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แค่ห้ามไม่รักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวก็จะคิดไป
បាច់ខោក្នុង ផឹកតិចសោះអស់ 100 កំប៉ុង ចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកមុង មើលមុខអីឬមួយចង់កង ខ្ញុំពាក់អាវមីស្ទើកឡុងបងលេងប៉ះវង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 ។